น้องบีมแมวน้องบีมชื่ออะไรครับ มารวยอ่ะ โอ้โห มารวย มารวยอ่ะโอ้โหมารวยน่ารักจังเลยโอ้โห ลูบหัว
เอามองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ลูบหัวลูบหัวลูบหัวมารวยดิ
มีมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยมันฉลาดมันรู้จักปรับเนื้อปรับตัว
ลูบหัวจิ มาลูบหัวหน่อย
เนี่ยมาเลยค่ะน้อง
มารวย โอ้โห
ทีนี้มันก็รู้หมา
มารวยแล้ว
เอ้ยแมวก็รู้หมาขึ้นมาเลยออกเนี่ย
อือหือ นั่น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 
แมวนั่นไง
เช็ดตัวแล้วก็ เอาแป้งคลุกจะได้ไม่นั่นเนี่ยคลุกแล้ววันเนี้ย
เอาผ้า เช็ดนะผ้าชุบน้ำ มันอาบไม่ได้
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวอาบได้
แมวบ้านใต้อ่ะป้าวาดอาบน้ำให้ด้วยนะ
อาบน้ำให้ นี่ก็อาบได้แต่เนี่ยไงก็เอาชิด
บอกให้ หรืออย่างเด็กไม่อาไม่ได้
เละ นี่แหละ ได้แต่ว่าเนี่ยมันยังไม่ให้
เดี๋ยวมันนั่นนะเดี๋ยวมันไม่บายเด็ก
โอ้โห
มันน่ารักจ้าเลย
น้องบีมรักเปล่าครับรักมารวยไหมครับ รักมารวยไหมครับ น้องบีม
นาวามานะ
แมว แมว แมวเห็นอ่ะ
ไอหมีมันเริ่มเดินสี่ขา สวยนี่ไอ้นี่ไปสวย
ให้เขาไปเดินเล่นไปเขาอยากเดินเล่นแล้วพี่ถังเงินไม่อยู่แล้ว ไม่ให้เขากัดสิลูกไม่เอา เดี๋ยวเลือดไหล รวยไม่กัดน้อง